ครับนะครับวันนี้อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับก็กลับมาอำเภอเพ็ญอีกนะครับ วันนี้ก็มาติดนะครับถอยอีกจักหน่อยสุดเย็นจังบ่ฮ้อน ถอยดากอีก แต่ว่าโฮมไปเรื่อยเด้อ เอาหน้าบ้านดีกว่าแม่นเอาหน้าบ้านมันค่อยนั่น แม่นหมูเฮงมันค่อยได้ แม่น ครับออกมารถ รอบก่อนก็แล่นผ่านบ้านหม้อนะครับผมพี่น้องนะครับมื้อนั้น นะครับรอบนี้ก็ นะครับทยอย ส่งเรื่อยๆอันนี้เป็น เอ็ม หกสอง พี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้ไอ้แล้วเอาสีส้มนะครับ สีส้ม เอ็ม หกสอง นะครับอยู่ที่อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็นะครับ เสร็จจากคันนี้ก็นะครับรอบต่อไปก็ติดคีบน้อยทั้งสองคันเลยนะครับมีแบบเต็มคันกับเติมระบบให้กับแนวยกมัน นะครับลูกค้าเก่าอยู่ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นติดแนวยกมันกับผมไปแล้วแหละแล้วไอ้เราอยากได้คีบนะครับแบบรุ่นน้อยนะครับ ผมก็ที่กลับไปเติมระบบให้เราอีกนะครับ เบียดทางพุ่นอย่างน้อยสุดที่มันโน้นเด้ เชิญไปพุ่นอย่างน้อย นี่ละไปนี่ละพอหันมาอย่าไปไกลหลาย เอกเอก เดินหน้าอีก พอ นะครับคีบด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เต็มหมอกกอกนะครับเดินหน้าอีกบ่ เบียดเบียดเข้าในอย่างน้อยเพื่อเป็นกัน รถลา นะครับบ้านหม้อนะครับอำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับรุ่นนี้พี่น้องนะครับสำหรับท่านใดอยากได้ก็สั่งได้ นะครับรุ่นใหญ่ ไฟกระพริบนะครับ เออระเบียดเข้าในอย่างน้อยเออ นะครับพี่น้องก็ติดตามชมผลงานของเราได้นะครับถ้าผู้ใดอยากได้ก็สั่งกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับเด้อ ศูนย์หกหนึ่งสามเจ็ดแปดสามสองหกแปดอีกเบอร์หนึ่งอ่ะศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าสองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ โทรกันเข้ามาสั่งจองเข้ามาได้นะครับก่อนที่ถึงฤดูการเก็บ เกี่ยวอ้อยนะครับ กะเป็นคีบอ้อยน้อยนะครับบ่แม่นคีบอ้อยใหญ่คือยังเขาเจ้านะครับกะแต่ว่ากะ สองสามร้อยโลได้สบายนะครับ ตัวนี้ถอดง่ายครับถอดเครื่องนึงนะครับสำหรับคีบตัวนี้ ขันน็อตออกนะครับที่ตัวแล้วก็ถอดสายรถลีกปิดหัวไว้แล้วก็ นะครับโค้งหลักก็เอาจุติดรถไว้นี่แหละไปปลูกอ้อยปลูกมันก็แล้วแต่พี่น้องที่ไปนะครับ แล้วก็เขาก็ตั้งหัวมันไว้นะครับถึงฤดูกาลเขาก็จังสูบไม้ใส่ไม้นะครับ เอาพี่น้องเนาะจังเบิ่งกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวบ่หลายพี่น้องเด้อนะครับกำลังติดกระบอก นะครับตัวกลางดึง นะครับความหงาย แล้วก็ ใส่แผ่นเพจไปตัวเจน ตัวนี้เป็น เอ็ม หกสอง นะครับ บ้านหม้อนะครับอำเภอเพ็ญอุดรธานีนะครับพี่น้อง แล้วก็เชื่อม มองเดินแป๊บแล้วก็เชื่อมเพจแล้วก็เย็บสีแล้วก็ต่อแป๊บนะครับแล้วก็ที่เช็คระบบน้ำมูกน้ำมันนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับกระบอกงับนะครับเช่นเออเออต่อมาเบิ่งเด้อ ตัวนี้ตีกระบอกคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ นะครับแต่ว่าซุ้มแบบ ความหงายบ่ได้นะครับมีงับได้อย่างเดียวนะเอากระบอกเดียวให้นะครับ นี่ก็กำลังติดเพจนะครับ แป๊บอยู่ฝั่งนี้นะครับเด้อแป๊บเฮา นะครับดามเล็กให้ นะครับหกมิลฝั่ง นะครับสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็พอแล้วครับการดามกันอย่างพี่น้องกับเบิ่งเอาในรีวิวนะครับ จนย้อนหลังก็ได้นะครับรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ติดได้เบิดนะพี่น้องพุ่นละอะไรจากแก นะครับยี่สิบ แปดแห้งขึ้นมาพุ่นละครับถ้าต่ำกว่านั้นผมบ่เฮ็ดนะครับพวกยี่สิบหกนะครับ นี่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อพี่น้อง นะครับตัวนี้ กะคำนี้นะครับผม นะครับจนแล้วนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องจังเบิ่งกันนะครับตอนรีวิวตอนยกนะครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับกะเดี๋ยวสินะครับลองระบบน้ำมันนะครับผม ลองต้องเช็คน้ำมันก่อนพี่น้องก่อนส่งงานลูกค้านะครับผมเพราะว่างานเขาเป็นงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับผม ลัดขึ้นไปท้ายเลยเหรอลัดสายเลย นะครับ งานสวยๆนะครับจากอูเฮานะครับผมเดี๋ยวเหลือติดสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆกันเรียบร้อยแล้วก็เก็บสายนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินสายตัวนี้นะครับ เอนะครับเดี๋ยวสิเก็บสายให้สวยๆนะครับตัวนี้ นะครับ เก็บสายให้สวยๆนะครับนี่ โดยใช้คลิปไทยนะครับ อืมนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง ตัวนี้ตีกระบอกคู่ให้นะครับ งานทุกตัวต้องเช็คน้ำมันก่อนนะครับเด้อก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ จุดใดมันซึมมันหัวเขาต้องแก้ไขนะครับบ่แม่นว่า บ่ลองนะครับลองลองก่อนเลยนะครับให้ลูกค้าเห็นน้ำกันนะครับโอ้ นะครับงามหลายพี่น้อง นะครับตัวนี้เป็น M นะครับ M นะครับ เอ็ม หกสอง นะพี่น้องนะครับรุ่นนี้นะครับนี่สอบถามนะครับได้ นะครับมือรีวิวมาเบิ่งพระเอกด้วยพระเอก นี่พระเอกครับผมเปิดคักนิ่งเปิกเลย <laughs> ได้ถามบวกไปได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวโยกกับพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับ เด็กเด็กแน่พี่น้องเด้อครับ นะครับ ดามให้ทุกจุดพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องมาเบิ่งในรีวิวของเขาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเพจนะครับยึดน็อตนะครับ ตัวหน้าซีตัวหลังซีนะครับ ถ้าสามารถถอดออกตั้งไว้พี่น้องกับบ่ต้องถอดออกเบิดนะครับตัวนี้ก็ผู้ใดเอาไปไถให้ตานานะครับช่วงนี้ที่ลงให้ลงนาก็เอาไปไถให้ตานาถอดตัดตรงนี้ไว้นะกลางๆไว้นะครับ แล้วก็คว่ำไว้นะครับผมตัวนี้กำลังนะครับนายสร้างไงเพิ่นกำลังติดสติกเกอร์ให้อีกนะครับ มาทางทางบนบ่ครับพี่ครับพี่นะครับพระเปรียบเทียบไปทางนี้นะครับ งับเบิ้งนะลูกพี่งับไปเบิ้งนะครับ งับไปเบิ้งนะ งับเออ เอองับไปเบิ้งแน่หัวหน้า นะครับ งับ เอียกเอียก สุด พอ ต้องเช็คทุกหมองนะครับผมโอเคนะครับผม ต้องเช็คนะครับเป็นไงพี่น้อง กระบอกคู่ให้นะครับพี่น้องเบิ้งดีๆนะครับเบิ้งรีวิวดีๆนะครับตัวนี้นะครับผมใส่กระบอกใหญ่ดึงให้นะครับเด้อ นะครับผมตัวนี้ตีคู่ให้เลยนะครับผม ราคาเกษตรกรติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่ต้องเอารถไปนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากเอาไปผมก็บ่ว่านะครับแล้วแต่นะครับหรือว่าให้ทีมงานเข้ามาก็ได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับผมตัวนี้ นะครับการดามลงดามเหล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นตีกระบอกคู่เหล็กใหญ่กว่าตัวยกมันนะครับ แกมาพี่ฮะ นี่ครับตัวนี้ก็ control ตามแกนนะครับถ้ามันซึมมันยังไงพี่น้องเขาขันเพิ่มเติมให้ผมนะครับเด้อระหว่างที่ว่าใส่งานไปนะครับ นะครับต่อต่อ เออขันตัวนี้จักหน่อย หน่อยเดียวนะครับ ขันแล้วมันปะเออโอเคน้ำมันเก่ามัน นะครับ หัวจระบีมีบักหลายนะครับมีสิบสามสิบจุดนะครับพี่น้องกันไล่อัดให้ผมจักหน่อยนะครับเด้อ ครับเพราะว่าสร้างผมจะไม่ได้อัดไปให้นะครับ นะครับใบดวงใบดันใส่ได้ปกติหางดูตัวตัวเดือนหาง ลองหางน้ำเนี่ย นะครับ เดี๋ยวสิลองให้พี่น้องมึง มาอยู่ข้างหลังเนี่ย พอย้ำคืนต้องไต่ไซจักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโยกให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน นะครับ รถตู้ครับพี่น้องเห็นรถตู้นะควักในเด้อครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ ยกถ่วมหลังคาพี่น้องไม่ต่ำกว่าห้าเมตรกว่านะครับ สุดเลยต่อเอะต่อเอื้อมคุณกัน นะครับ สูงรถสิบล้อนะครับหลายเติบพี่น้อง วางเกียบถึงพื้นนะครับผม สำหรับคีบอ้อยนะครับผม นะครับราคาเกษตรกรนะครับสำหรับผู้ใดนะครับต้นทุนบ่หลายนะครับรถมีรถคันเดียวอยากใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ก็เรียกใช้บริการเขาได้นะครับผมมีรถคันเดียวแต่อยากได้ตัวยกมันอยากได้คีบอ้อยอยากได้แนวตักให้มันอยู่ในเดียวกันนะครับได้เบิดพี่น้องนะครับ พี่น้องสั่งเข้ามาได้นะครับ พอโอเค ดับเครื่องเออ นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งนะครับรอบต่อไปนะครับไปพอกันอยู่นะครับติด ติดคีบอ้อยน้อยนะครับ แบบความหงายบ่ได้นะครับอยู่อำเภอห้วยเม็กนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นหาสิบแรงแล้วก็ ไปเติมระบบนะครับให้นิวฮอลแลนด์ นะครับอยู่ที่อำเภอนครพนมไอจังหวัดนครพนมนะครับ อำเภอนะครับพระธาตุพนมนะครับ นะครับ สองคันนะครับเป็นคีบอ้อยเล็ก แล้วก็เติมคีบอ้อยเล็กแบบความหงายบ่ได้สองคันนะครับรอบต่อไปรอบฮื้อนะครับอยู่ที่อำเภอนะครับ มัญจาคีรีนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็น ยันมานะครับยันมา ไอ ยังไงสี่สิบเก้าแรงนะครับผมเป็นคีบอ้อยใหญ่นะครับแบบนี้เลยนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็ที่บุรีไปสาแก้วต่อเลยนะครับผม ไปทั่วประเทศนะครับผมโอเคนะพี่น้องจะไม่พอกันคันต่อไปเลยนะครับ